ก็จะเข้าสู่แผ่นดินของ องค์หญิงพกาวดี ด้วยความแค้นใจของข้า ทหารคนใดถ้าจับตัวพกาวดีได้เป็นคนแรก กูจะให้ทองคำพันชั่ง เพื่อลบล้างคำสบประมาท ที่ว่าถ้าอยากจะได้พกาวดีแล้วเราก็ต้องนำหม้อไฟแฝงทองมาทหาร ฆ่ามันให้ราบเป็นหน้ากองเพื่อต้องการพกาวดี
การสืบขอพระกาวดีไม่เป็นผลสำเร็จและได้บอกว่าให้เอาหม้อใหม่แฝงทองมาทำให้สุรรมสิงห์นั้นโกรธแค้นและยกกองทัพมา พบกับน้องเอมครับธนูเพชร น้องบอลเพชรมณี
ราชบุตรของพ่อ
ปิติ
พุทธกฤษดา
น้องบอลครับ
พร้อมด้วยสายอาทหารทุกคน ด้วยสุรรามสีคงแค้นใจ ที่พ่อส่งสุราชสารไป ครั้งนี้ทุกคนระวังตัวด้วย
จากกฤษดาก็ล้อมรับสียกมาเพื่อสั่งไหว้พลเพื่อปะทะเราต้องหาท่านมาที่สนาม ศึกสงครามครับ ระหว่างสุรรามสิงห์กับเจ้าเจษฎา
พระจอมพง องค์รามสิงห์ ต้องการองค์หญิง พกาวดี ด้วยความแค้นใจ ดังไฟมาจี ไม่ต้องมาเป็นผีชิบหาย บอกให้หยุด ว่าอย่าขยับยอมรับสภาพผู้แพ้ ประเดี๋ยวเป็นผี ตีแผ่ พวกมึงจะแน่ แค่ไหน กูขอสู้ ยอมเสี่ยง โดยที่ไม่เลี่ยงหลบหลี เราเปรียบเหมือนหนู พร้อมสู้ราชสีห์พวกมึงต้องเป็นผีแพ้พ่าย
แล้วสั่งทหารสี่เหล่าทัพ กูจะจำกับโยธา กูยุพราช กิษดา ก็ไม่หนีหน้าไปไหน
มันมาเรียกร้องขอน้องเราไม่อายใครเขา จะทำ เพียงแค่ผู้หญิงก็ทำในสิ่งระยำมันมาเหยียบย่ำอวดใหญ่ พอฟังคำน้ำถอย ของทั่วคนไทย มาถึง พวกมึงต้องทิ้ง ระทึก ให้ทั่วคอถึงหัวใส
เจ้าขอประชัน เรานั้นประชิด หากแม้เจ้าคิดแข็งข้อ เราหมายพิฆาตเข้าไปตัดคอง โดยไม่ร้องขอเอ่ยใคร ถ้าคืนวุ่นวายโดยที่ไม่ระวัง แบบนี้
ทหาร
ตาย
เข้าประจำการปากสุดไป
เรื่องเจรจาไม่เป็นผลทำต่อทัพก็ว่าเจษฎา กสุรามสิงห์เปิดใช้กำลังเพื่อจะรู้ว่าใครนั้นจะมีชัยในการรบครั้งนี้ ต่างฝ่ายต่างร่วม รู้สึกว่ากำลังของสุรามสิงห์นั้น จะอ่อนกว่า และไม่สามารถยิงแนวปะทะได้
ถอยกำลังบัดเดี๋ยวนี้คือคำสั่งของข้าสุรราชสิงห์เสด็จพ่อ
สุรามสิงห์สั่งให้ถอยทำให้เจ้ากฤษดานั้น รู้ว่าศัตรูสั่งมาแล้วให้ถอยก่อน
ถอยกำลัง
แล้วก็แพ้ไป
ถ้าพวกมึงแน่จริงตามกูมาไป
เราสิงห์สั่งถอยก่อน
ทหารของกฤษดา
ไอ้กฤษดานั้นตามมา
คุณเจ้าค่ะ
เฮ้
ช้าก่อนพระยาพระองค์ท่าน
เจ้าห้ามด้วยสาเหตุใด
ท่าทีไม่ชอบมาพากล สุรรามสิงห์เป็นคนเจ้าเล่ห์ ข้าเกรงเหลือเกินว่าจะเป็นการล่อเสือออกจากถ้ำขอเดชะพระองค์ท่าน ด้วยการนี้เราคงจะย้อนรอยถอยหลังกลับสู่พระนครก่อนจะดีกว่าพระเจ้าค่ะ
จริงพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
จริงสุระ
กษัตริย์อย่างสุรารามาสิงห์สู้กี่ครั้งไม่เคยยอมแพ้ใครแต่ครั้งนี้สุรารามาสิงห์มาแปลกก็เหมือนฉันคิดว่าเดินทางกลับสู่พระนครดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ทหารทุกคนกระจายกำลังกลับสู่แผ่นดิน
พระเจ้าค่ะ
ขณะจิ้งจกทักยังตกอยู่ทำให้เจ้ากฤษดานั้นวางแล้วว่าทหารใกล้ชิดสนิทของอาจจะมีแผนการให้ระวังตัว
จะเป็น
และฉากนี้ น้องแอมขวัญที่มาครับ และติดตามด้วย
กา มา ยอดนา รี สมศักดิ์ศรี สูงส่ง สนองราชใต้บาททอง ตามพระประสงค์ สืบสาย รุ่งแจ้งแสงระพี เป็นภา สนี อย่าภาพ อย่านำค้าง ความคราบความสุขจึงชา ผ่องใส ไม่เพรียงพรัง ดาวร้อย งามดังเพชรน้อย เทียรไน พระกาวลี
สุราราศี
แม่กลุ้มใจเหลือเกินลูกเสด็จพ่อรับ
จากมาด้วยความพ่ายแพ้
เป็นตายเท่าไร
แต่ก็มีความในใจ
แม่ก็อย่ากังวลใจยิ่งนักนะลูกนะ
ในเมื่อทหารของเรา มาถึงสถานที่แห่งนี้
ท่านคือใคร สถานที่นี้คือวังหลวงเราไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเจ้ามาก่อน
เราเองในนาม องค์กษัตริย์สุรนามสิงห์ถ้าข้าเดาไม่ผิด หญิงนางผู้นั้นคือพกาวดีใช่หรือไม่
ใช่แล้ว ฉันเองให้นามว่าพกาวลี
พกาวดี นางในฝัน เลยจะพาไป สั่งทหารเร็วไว จับตัวนางทหารจับตัวพกาวดีไปเมืองของเรา ไปรีบไป
เสด็จพ่อพระนางพระเจ้าค่ะ
พระกาวลีอยู่ที่ไหน
เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะคะสุรัตน์มาถึงจับตัวพกาวลีไปแล้ว
พระกาวลีลูกพ่อ
องค์หญิง จะทำยังไงกันดีพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เพราะความโง่เง่าของพี่เอง ที่ใช้อารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ด้วยบัดนี้ ลูกสาวกูถูกจับตัวไป แล้วจะมีผู้ใดเล่า ที่จะช่วยลูกสาวกูกลับมาบ้าง
ขอเดชะเสด็จพ่อ พระกาวลีก็เป็นน้องสาวของกระหม่อมฉันเช่นกัน ถ้าหากว่าพระกาวลีถูกจับตัวไป กระหม่อมฉันกฤษณะคนนี้ ขอขันอาสาไปตามน้องสาวกลับมาเองพุทธเจ้าค่ะ
ขอเดชะ องค์ราชบุตร ด้วยการนี้ เห็นทีว่าเกล้ากระหม่อมคงไม่เห็นด้วย
เพราะอะไร
ความคิดของเกล้ากระหม่อม ต้องการจะช่วยพระองค์ทั้งสองคน นำองค์หญิงพระกาวลีกลับมา โดยการที่ไปตามน้องชายที่ร่ำเรียนอยู่ที่สำนักดาบ ขอเดชะได้โปรดจงไว้ใจข้าหม่อมเถิดพระเจ้าค่ะ
เจ้ามั่นใจใช่ไหม ถ้าฉะนั้น เจ้าจงไปตามน้องชายเจ้ามาขึ้นเฝ้าข้าพเจ้า เพื่อการนี้ถ้าเกิดนำลูกสาวเรากลับมาได้ จะมอบของขวัญให้อย่างงาม
พระเจ้าค่ะ
เข้ามาเถิด
คุณพลสายันรับอาสาที่จะไปตามน้องชายและลูกมาช่วยว่าหญิงผู้เก่าเลย